ต้มยำตีนไก่จ้ะ ต้มยำแบบบ้านๆจ้ะ ใส่พริกลงไปเนาะ ความเผ็ดนี่เอาที่ชอบเลยเนาะ สีประมาณนี้ นั้นใส่น้ำเนาะ รอให้น้ำเดือดด้วยจ้ะ ใส่หอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ซุปต้มยำก้อนเนาะ ใส่เข้าไป ใส่น้ำพริกเผาจ้ะ ปรุงรสไปก่อนเลยเนาะ น้ำมะขามเปียกจ้ะ ก็ปรุงรสตามใจชอบเนาะ แล้วแต่เลยชอบรสแบบไหนเนาะ จ้ะ อันนี้เป็นตีนไก่เนาะ ที่เราตุ๋นไว้เมื่อวันก่อน พอน้ำเดือดปุ๊บ เราก็ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เห็ดลงไปเนาะ โรยต้นหอมผักชีเนาะ กินได้จ้ะ ตักมาก่อนเลยเนาะ ว้าว แบบนี้ดีกว่า ง่ายสุดในสามโลก แซ่บ ต้มยำตีนไก่จ้ะ โอ้ย แซ่บไม่แซ่บ แซ่บไม่แซ่บดูเองจ้ะ บิสมิลลาห์ แซ่บหลายจ้ะ